ช่วงครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายนนะคะชีวิตของชาวพิจิกก็มีความเปลี่ยนแปลงอีกครั้งนะเพราะว่าดาวหลายดวงโคจรมาทับลัคนานะคะนอกจากนี้ดาวที่ทับลัคนายังไปสัมพันธ์กับดาวมฤตยูด้วยดังนั้นห้าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชาวพิจิกสรุปให้ฟังกันแบบง่ายๆไปอัปเดตกันได้หากสนใจเรื่องดวงดาวเล่าสู่กันฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่วงครึ่งหลังพฤศจิกายนนะคะมีการขยับย้ายของดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวการงานของชาวพิจิกนะแล้วก็ดาวศุกร์นะคะเมื่อเขาย้ายกันเรียบร้อยก็จะไปทับลัคนาชาวพิจิกถึงสามดวงนะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะดาวทั้งสามดวงจะถูกกระตุ้นด้วยดาวมฤตยูในฝั่งตรงข้ามนะทำให้ชาวพิจิกก่อเกิดเรื่องราวแนวโน้มจากดวงดาวในข้อแรกนะคะระยะนี้ถือว่าดาวอาทิตย์นะคะก็คือเรื่องงานการโคจรมาทับลัคนาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนถือว่าเป็นเรื่องราวเชิงการงานภารกิจหน้าที่ที่สัมพันธ์กับชาวพิจิกโดยตรงนะเป็นได้ที่ระยะนี้นะคะได้งานการที่ เป็นความมั่นคงเกิดขึ้นนะหรือการไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นทางการนะคะได้รับเชิญไปยังงานที่เป็นเรื่องประกาศเกียรติคุณนะหรือชีวิตตัวตนของชาวพิจิกก่อเกิดความโดดเด่นเชิงภารกิจตำแหน่งหน้าที่การงานได้นะเช่นการได้รับมอบหมายเรื่องราวที่เป็นเกียรตินะคะไม่ว่าเป็นการคัดเลือกนะการเอาชนะบางอย่างได้หรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมอบหมายหน้าที่การงานที่สำคัญนะคะหรือหากเป็นเรื่องทั่วๆไปก็ได้รับเชิญไปเป็นประธานงานต่างๆหรือไปเกี่ยวข้องกับงานที่เป็นทางการเป็นความภาคภูมิใจเกิดขึ้นกับชาวพิจิกนะคะในระยะนี้นะคะจะเป็นทั้งดาวที่ส่งเสริมแล้วก็ดาวคู่ศัตรูที่ทำลัคนานะคะดังนั้นในเรื่องส่งเสริมก็คือการงานประเภทงานลับๆนะคะระยะนี้เป็นได้ที่จะก่อเกิดผู้สนับสนุนเชิงลับนะไม่ว่าจะเป็นการติดต่อออนไลน์นะคะงานต่างประเทศนะงานที่กำลังซุ่มทำบางอย่างได้นะเรียกว่าอะไรที่ไม่ออกหน้าออกตางานเบื้องหลังก็อาจจะเป็นเรื่องดีสำหรับชาวพิจิกระยะนี้นะคะและในขณะเดียวกันนะคะก็มีสิ่งที่ต้องปรับตัวเกิดขึ้นด้วยนะไม่ว่าจะเป็นงานการบางอย่างไม่ถนัดนะคะหรือได้รับผิดชอบบางอย่างที่ไม่ค่อยชอบนะหรือการงานมีอุปสรรคเกิดขึ้นที่ทำให้ชาวพิจิกต้องเหน็ดเหนื่อยกับการแก้ไขปัญหาด้วยนะเรียกว่าความเหน็ดเหนื่อยกับความเจริญก้าวหน้ามาควบคู่กันนะคะชาวพิจิกจะมีดาวศุกร์นะคะที่ทับลัคนาส่งผลกับเรื่องราวดึงดูดเสน่ห์นิยมนะคะระยะนี้เป็นได้ที่ก่อเกิดผู้สนับสนุนที่คาดไม่ถึงนะบางทีก็มาแบบลับๆได้ก็คือพร้อมช่วยเหลือสนับสนุนนะคะได้รับการอุปถัมภ์จากเรื่องคนต่างเพศนะหรือแม้แต่การคบหาแปลกๆที่ทำให้ชาวพิจิกก่อเกิดความโดดเด่นในเชิงชีวิตขึ้นนะเนื่องจากมันมีเสน่ห์นิยมเกิดขึ้นทำอะไรก็มีคนชื่นชมนะคะหรือว่าเป็นระยะที่ก่อเกิดความสัมพันธ์ครั้งใหม่เกิดขึ้นนะกับชาวพิจิกไม่ว่าจะเป็นการคบหานะคะเข้าสู่สังคมใหม่ๆหรือมีคนนิยมชมชอบในเรื่องผลงานของเราได้ข้าวของฝากนะคะหรือว่าสิ่งที่เป็นเชิงอาหารการกินสมบูรณ์ของกินของใช้ระยะนี้เป็นได้ที่จะได้มาง่ายๆมีคนนึกถึงเราบ่อยนะคะดาวเหล่านี้นะคะจะถูกกระตุ้นด้วยดาวมฤตยูดังนั้นบางครั้งเนี่ยมันไปสัมพันธ์กับเรื่องต่างชาติก็ได้นะหรือว่า เรื่องราวแปลกๆเชิงคนต่างวัยนะคะเรื่องราวชีวิตไปสัมพันธ์กับการคบหาแต่ติดต่อกันทางเทคโนโลยีทันสมัยลักษณะนี้ก็เป็นได้เช่นกันสำหรับข้อต่อมานะคะดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนการเงินนะคะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนปุตตะเป็นมหาอุดอยู่ในภพสุภะนะคะในช่วงครึ่งหลังนี้ก็จะมีการโคจรเริ่มถอยหลังนะส่งผลกับ ชาวพิจิกนะคะก็มีความโดดเด่นนะคะกับเรื่องเงินทองที่หาได้จากการใช้ปัญญาใช้ความสามารถนะหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับความรู้ขั้นสูงความเป็นผู้เชี่ยวชาญบางอย่างที่ทำให้หาเงินหากินได้คล่องนะหรือได้รับชื่อเสียงต่างๆใน ทางไกลนะก็คือต่างประเทศต่างจังหวัดได้เงินจากการเป็นที่ปรึกษาหรือบางท่านก็ได้ทุนทรัพย์ในเชิงการศึกษาต่อได้นะคะได้โชคจากเรื่องของการทบทวนนะเพราะว่าเขาโคจรถอยหลังในภพสุภะนะคะระยะนี้ชีวิตก็อาจจะเป็นช่วงทบทวนเรื่องแผนการในชีวิตนะคะอยู่นะคะก็ไปรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆมาทำต่อก็ได้บางอย่างที่ค้างคาไว้นะที่ยังตัดสินใจหรือว่าพักเอาไว้ที่ผ่านมาก็อาจจะหยิบจับทำจริงจังขึ้นในระยะนี้นะคะมีเหตุทำบางอย่างด้วยการทำไปแก้ไปทำซ้ำนะบางทีก็เป็นเรื่องงานเรื่องการเลี้ยงดูเรื่องบุตรหลานนะคะซึ่งชาวพิจิกก็จะมีความเชี่ยวชาญเกิดขึ้นนะแล้วก็ความผิดปกติของดาวพฤหัสทำให้หลายสิ่งในช่วงนี้มีลักษณะความพยายามที่ต้องอดทนมากขึ้นเพราะว่าอาจจะทำไม่สำเร็จในครั้งเดียวโดยเฉพาะเรื่องเงินทองนะคะเป็นความหมายเชิงลังเลได้นะเช่นจะใช้เงินนะคะจะลงทุนจะตัดสินใจครั้งใหญ่ข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองก็เป็นได้นะที่ทำให้ช่วงนี้ก็เกิดความลังเลต้องหาข้อมูลหรือว่าคิดอ่านพลิกไปพลิกมาอยู่สักระยะหนึ่งนะคะข้อต่อมานะคะดาวคู่มิตรใหญ่อยู่ในภพเรือนพันธุนะคะก็หมายถึงเรื่องราวความมั่นคงที่เกิดขึ้นจากสินทรัพย์นะคะไม่ว่าจะเป็นการสร้างฐานะนะระยะนี้ชีวิตก็ไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับบ้านช่องบ้านเรือนครอบครัวมากนะคะสัมพันธ์กับการร่วมมือของคนในครอบครัวบางครั้งก็หมายถึงธุรกิจที่บ้านนะหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ดินสินทรัพย์ต่างๆซึ่งชาวพิจิกนะคะอาจจะเป็นผู้แบกรับสิ่งเหล่านี้ก็ได้นะแต่ในความที่ดาวเขาเป็นคู่มิตรใหญ่ในเชิงบวกก็คือมันเป็นความเหน็ดเหนื่อยที่แฝงไว้ซึ่งความมั่นคงนะคะ หรือบางท่านก็ทำงานในแวดวงเหล่านี้นะก็ทำให้อาจจะได้โปรเจกต์ใหญ่นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินใหญ่เงินเยอะโดยเฉพาะเรื่องสินทรัพย์อยู่บ่อยๆสำหรับเรื่องราวครัวเรือนนะคะมีดาวเสาร์ไปอยู่นะก็คือดาวที่เกี่ยวข้องกับความเครียดความเหน็ดเหนื่อยบางทีก็หมายถึงความวิตกกังวลได้นะคะดังนั้นชาวพิจิกระยะนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องราวการแบกรับภาระบ้านช่องนะคะคนในครัวเรือนรวมไปถึงบุตรหลานบริวารการเงินด้วยเพราะว่าเป็นดาวใหญ่ทั้งหมดที่กล่าวมานะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะดาวพระเกตโคจรเข้าสู่ภพเรือนอรินะคะและดาวมฤตยูไปอยู่ในภพเรือนปัตนินะเล็งลัคนาชาวพิจิกของดาวพระเกตในภพอรินะคะระยะนี้ก็จะมีเรื่องของ ลางสังหรณ์จิตสัมผัสนะมีความว่องไวในเชิงสติปัญญาโดยเฉพาะเรื่องแก้ไขปัญหานะคะดาวพระเกตจะกระตุ้นให้หลายสิ่งในช่วงนี้ของชาวพิจิก ก็จะเกิดขึ้นปุบปับรวดเร็วนะเช่นหากจะมีงานการต่างๆก็มีมาโดยไม่ทันตั้งตัวนะคะหรือบางทีมีคนเข้ามาคบหาก็มีมาไม่ตั้งตัวเหมือนกันนะการเปลี่ยนแปลงสถานะเรื่องของการคบหาความรักใหม่ๆบางทีก็มีมาแบบที่เราคาดไม่ถึงนะเป็นการ เร่งปฏิกิริยาของดาวพระเกตนะคะนอกจากนี้ระมัดระวังเรื่องการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพราะดาวพระเกตเนี่ยจะไปกระตุ้นทำอะไรบางทีต้องมีแผนการสำรองนะคะบางครั้งมีอุปสรรคที่คาดไม่ถึงแต่เมื่อใช้สติปัญญาใช้เรื่องการแก้ไขปัญหาผ่านพ้นก็จะทำให้เรื่องราวต่างๆมันกลับกลายเป็นดีในตอนหลังชีวิตก็เกิดบททดสอบนะเมื่อดาวพระเกตย้ายนะคะเพราะไปตั้งฉากกับดาวพฤหัสนะเช่นมีเป้าหมายเกิดขึ้นนะคะบางท่านต้องไปสอบไปแข่งขันการงานก็มีการประเมินพิจารณาเข้าสู่สภาวะต้อง active นะแล้วก็นำพาภารกิจบางอย่างมาสู่ชาวพิจิกนะที่ทำให้เราต้องทุ่มเทเหน็ดเหนื่อยโฟกัสในระยะนี้ด้วยนะคะดาวมฤตยูที่เล็งลัคนานะคะก็ทำให้เรื่องราวทั้งความหมายคู่ครองหุ้นส่วนลูกค้านะคะจะมีมาแบบแปลกๆงงๆนะเพราะอย่างที่บอกดาวศุกร์เป็นดาวเสน่ห์นิยมนะคะก็นำพาคนแปลกๆมาในระยะที่ดาวหลายดวงทับลัคนาอยู่นะคะดาวมฤตยูก็อาจจะทำให้เรื่องราวไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะกับเรื่องราวเสน่ห์นิยมของเรานะคะการตัดสินใจเชิงการคบหาการแต่งงานแบบฟ้าผ่านะหรือแม้แต่การร่วมหุ้นลงทุนอยู่ๆมีคนอุปถัมภ์ร่วมมือก่อเกิด partner นะเรียกว่าหลายสิ่งเกิดขึ้นแบบคาดไม่ถึงสำหรับชาวพิจิกได้เพราะดาวมฤตยูมามีผลให้เกิดขึ้นรวดเร็วนะคะระมัดระวังความใจร้อนในส่วนหนึ่งเพราะว่าดาวในภพเรือนปัตตานีก็หมายถึงคู่กรณีได้นะบางทีก็คือใจร้อนวู่วามนะคะหรือเกิดกรณีพิพาทโดยคาดไม่ถึงเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ช่วงนี้ชาวพิจิกก็ต้องใจเย็นๆสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องรวบรวมนะระยะนี้ก็ถือว่าในเรื่องที่ต้องระวังก็มาจากมุมของดวงดาวที่มีสองแง่สองมุมนะคะเรื่องแรกก็คือความผันผวนนะเรื่องการคบหาเพราะว่าดาวมฤตยูมาเล็งดาวสามดวงนะคะในลัคนานะทำให้ชาวพิจิกนะคะก็มีความเปลี่ยนแปลงเรื่องของการคบหาได้นะบางคนเนี่ยมีปัญหาการ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายกลุ่มทีมหมู่คณะนะคะหรือบางท่านก็ก่อเกิดคนร่วมงานใหม่ๆนะเรียกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะนำพาไปสู่เรื่องดีขึ้นก็ได้นอกจากนี้ความไม่ลงรอยกันทางความคิดก็จะมีบ่อยได้ด้วยเนื่องจากเป็นระยะที่ความผันผวนเกิดขึ้นบางทีอยู่ๆก็ไม่ชอบหน้ากันขึ้นมาเฉยๆนะคะไม่ลงเอยกันทางความคิดนะหรือการพูดคุยต่างๆขัดแย้งกันได้ง่ายเช่นกัน เป็นจังหวะที่การลงทุนนะคะต้องระมัดระวังเพราะดาวพฤหัสที่เริ่มโคจรถอยหลังเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะก็คือเรื่องลงทุนระยะสั้นระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกลวงนะคะสิ่งที่ไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนนะหรือว่าคนมีความลับความซ่อนเร้นมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับชาวพิจิกดังนั้นในระยะนี้นะคะหากมีจังหวะการลงทุนนะหรือจะใช้เงินกับเรื่องราวต่างๆต้องตรวจดูให้ดีนะคะเพราะบางทีก็มาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงนะกับเรื่องมิจฉาชีพการหลอกลวงต่างๆชาวพิจิกนะคะโดยส่วนตัวระยะนี้ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะการเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะหรือบางทีก็เป็นเรื่องของการ ผ่าตัดการมีบาดแผลเนื่องจากดาวอังคารและดาวอาทิตย์นะคะก็ทำให้เรื่องราวการเป็นคู่ศัตรูเนี่ยมันประสัมพันธ์กับตัวตนนะเป็นได้ทั้งเรื่องเชิงสุขภาพนะคะหรือบางทีก็เป็นความหลงลืมเผลอเรอทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะชาวพิจิกระยะนี้ต้องใช้สติในการดำเนินชีวิตนะคะระยะนี้นะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้กับชาวพิจิกเพราะดาวมฤตยูที่เล็งลัคนาอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะบางครั้งก็บันดาลเรื่องราวคาดไม่ถึงนะคะบางอย่างที่มุ่งหวังไว้มากกลับคาดเคลื่อนเรียกว่าเป็นระยะที่ความผันผวนสัมพันธ์กับชีวิตของชาวพิจิกโดยตรงนะคะก็ขออวยพรให้มันพลิกไปในเชิงบวกกันทุกท่านสำหรับชาวพิจิกที่สนใจเนื้อหาพิเศษสำหรับสมาชิกสามารถกดดูที่ปุ่มสมัครใต้คลิปนี้นะคะเป็นเนื้อหาที่เพิ่มเติมนะสำหรับคนที่สนใจเรื่องโหราศาสตร์ที่ลึกซึ้งมากขึ้นนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวพิจิกกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ